ครับ มื้อนี้มาจังหวะพอดีเลยครับผม สะพานมิตรภาพชุมพลสตึกครับผม อันนี้ทายฝั่งสิไปสตึกเด้อครับเด้อ ไหลมาจากพุ้นละยิ่งเจริญ โอ้ ล้นเข้าที่ไร่ที่นา ป่ายงป่ายางครับผม ทางนี้สิไปชุมพลบุรีเด้อครับเด้อ นี่ ข้ามมาไปทางพุ้นชุมพล ไปทางพี้ก็ไปท่าตูมไปพุ้นละครับผม ไปทางนี้ก็มาจากสตึกบ้านท่าม่วง นี่ครับผม ผู้น้ำหลายแฮงปีนี้ครับผม ทางนี้ก็ไปทางท่าตูมเด้อครับเด้อ ชุมพลบุรี พุ้น ล้นฝั่งแวะๆ ไหลเข้าที่นาแล้วครับผม สะพานชุมพลบุรีสตึกครับผม มีรถรับส่งครับ จบไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ถ่ายเห็นหน้าคือเก่าละครับผม ครับ มาขายของครับผม สวัสดีครับ